ก็อยู่ในรกของตัวเองอยู่ในภพของตัวเอง หรือว่าฟังยังไงยังไง <laughs> มันก็ เป็นคือเก่าคือเก่า ฟังแล้วก็คือเก่า อืม บ่เกิด <laughs> บ่เกิดหุง <laughs> อ่าบ่บ่หุงบ่สว่าง แต่ทำไม นะจริงๆแล้วก็มีนัยยะเนาะ การฟังธรรมเนี่ยเราเหมือนกับเรา ได้เปิดหูเปิดตาเปิดใจ เปิดจิตเปิดใจของเรา แต่เรานะถ้าเราทำอะไรแล้วก็แต่เนี่ยก็ คิดว่าเราก็จะสว่าง คิดว่าเราก็จะสำเร็จ ในแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง มันก็เป็นจุดของเราที่เราแต่ตั้งใจ ในเรื่องที่เราจะจะให้ความสำคัญ ที่เราฟังอยู่เนี่ยเราก็ อาจจะเป็นไปได้ว่า ทำไมจะต้องมีหนึ่ง ในใน ในหนึ่งเนี่ยก็จะมีสอง ในความรู้สึกที่เราจะมีสองอยู่นะ ในความเชื่อนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยบางทีบางครั้งเอ๊ะ ทำไม ฟัง ฟังรูปหนึ่ง หรือฟังอีกรูปหนึ่ง ในสองก็มี หนึ่งเหมือนกัน รูปนี้รูปนั้น ท่านนั้นท่านนี้ เราก็จะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะฟังแล้ว อย่างนี้ เออมันมันเป็นความรู้สึกเลยว่า เอ๊ะมันก็จะมีแยกกัน เออฟังฟังนี้เข้าใจง่าย ฟังอย่างนี้เข้าใจได้ เอ๊ะฟังอย่างนี้แล้ว มันทำแม่งทำแม่ง ฟังอย่างนี้แล้ว มันสะดุดสะดุด มันมีความรู้สึกเนี่ยก็จะเป็นสองที่อยู่ในหนึ่ง ทั้งทั้งที่เจตนาก็ ก็ไม่ได้ต่างกันหรอก นะการแสดงการ พูดการกำหนด แต่ในความเหมือนนะก็จะมีต่างอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเข้าใจเลยว่าในความต่างนะ มันก็คือ สุดท้ายถ้าสูงสุดจริงๆพระเจ้าท่านก็บอกว่าพระอรหันต์เนี่ยที่ สูงสุดเลยบางทีสอนไม่เป็นหรอก บางรูปนี่สอนไม่เป็นเลยแค่ บอกให้ <laughs> ให้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนั้นทั้งทั้งที่ตัวเองก็ทำได้นะ แต่บอกไม่ได้ ทำไมบอกสอนไม่ได้ หรือดีไม่ดีการสอนเนี่ยจริงๆ ก็รู้อยู่ว่า สอนได้เป็นบางเรื่องเป็นบางคนเป็นบางครั้ง ถ้าคนที่รู้สึกเลยว่า ถ้าดูแล้ว เอาอย่างนี้สอนได้ ก็จะสอน และสอนไม่มากด้วย คนบางคนเนี่ยเรารู้เลยนะคน ที่เรามาฟังเนี่ยสอนนิดเดียวพูดนิดเดียวแต่รู้จบเลย พระเจ้าก็ลองดูว่าพระเจ้าบอกอัสสชิ พระเจ้าบอกว่าเธอจะ พระเจ้าเอ่ออะไร คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะปฏิบัติอย่างไรดีพระเจ้าข้า ถามพระพุทธเจ้า <laughs> การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะปฏิบัติอย่างไรดีพระเจ้าข้า พระองค์ก็เหมือนเหมือนกับ เข้าใจอ่ะพูดมากถ้าสอนมากเนี่ย อาจจะเข้าใจยาก แต่ถ้าสอนน้อยแล้วเป็นคำพูดที่ ตรงเลย ชัดเลย เป๊ะเลย พูดแค่ไม่กี่ประโยคอะ แต่มันได้ครบ ได้สมบูรณ์ เนี่ยคนถ้าถ้าเราเข้าใจว่าเอ๊ะฟังฟังไปแล้ว จับยาก เออจับไม่ได้ หรือว่าฟังแล้วมันก็ผ่าน เจ้าก็สอนอาสชิ ทุกสิ่งนั้นเกิดแต่เหตุ ให้ดับเหตุแห่ง ธรรมนั้น ก็คือให้ไปเข้าไปหาเหตุที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาแต่เหตุทั้งสิ้นเลย พระองค์ก็บอกว่าจง เข้าไปดับเหตุแห่ง ธรรมนั้นหรือเหตุปัจจัยนั้น ถ้าเรารู้เหตุแล้วมันเกิดจากเหตุอะไร เราก็เข้าไป เรียนรู้ และก็ดับ เหตุที่มันทำให้เรา เกิดความลังเลสงสัย หรือไม่มั่นใจ หรือเกิดความ ไม่ชัดเจนสักทีหนึ่ง เฮ้ยมันจะดับตรงไหนอะ แล้วเหตุตัวมันอยู่ตรงไหน พระชิไม่ได้ถามเลยว่าเหตุอยู่ตรงไหนครับ เหตุอยู่ตรงไหนพระองค์พระองค์พระเจ้าข้า พระองค์ก็บอกอยู่แล้วไง ก็มันเหตุมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ เหตุมันเกิดอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเราไปไปดับตรงที่ไม่ใช่เหตุ และดีไม่ดีไปดับอะไรที่ มันไม่เกี่ยวกับเหตุ มันไม่ใช่เหตุเลยมันไม่เป็นอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเหตุเลย แล้วเราก็ไปดับได้ดับดีดับแล้วดับอีกดับ วันเดี๋ยวเช้ายันเช้าก็ไปดับกลางวันก็ไปดับเย็นก็ไปดับ ก็มันไม่ได้ตรงเหตุ แล้วดับกี่วันกี่วันกี่เดือนกี่ปี แล้วจะบอกว่าฉันดับ ได้แล้ว เนี่ย นั่นในส่วนนี้ก็คิดว่า ถ้าเราเข้าใจ นิดเดียวฟังมาชั่วคู่ชั่วยาม ช้างกระดิกหูงู กระดิกหาง คางคก งูแลบลิ้น ไก่กระพือปีก ชั่วแป๊บเดียว ฟังแล้วโอ้โหชัดมาก นั้นพอท่านปรันตี ตอบคำถามอะไรเงี้ย จะตรง ชัด ตรงจุดตรงเป้า แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ไม่ต้องเอายกแม่น้ำทั้งห้า หรือว่าไปคว้าอะไรมา <laughs> ไปคว้าเอาโห เรื่องอลังการงานสร้าง คว้ามาโอ้ยดูยิ่งใหญ่อลังการเลย แต่มัน จุดมุ่งหมายมันนิดเดียว แต่พระครูไม่ต้องไป ยืดเยื้อ ยืดเยื้อ ยืดยาวหรือว่า อะไรพวกนี้เลย จะไม่ไปยั่วเยี้ย <laughs> ยืดเยื้อยุย ไม่ต้องไปยืดเยื้ออะไรมาก ตอบได้ก็ก็คือให้ตรงแต่ละเรื่องเลย จะตรงแล้วก็ เป๊ะนะก็คือชัดเจน และคนที่ชัด ฟังแล้ว สว่าง เมื่อกี้พูดถึงถึงความสว่างเหมือนกันว่า โอ้โห แต่ก่อนเป็นไง ก็คิดว่ามันสว่างอ่ะ เออเดี๋ยวมันก็สว่าง โอ้โห นี่มันใช่เลยเนี่ย เออมันสว่างจังเลย สว่างจังเลย โอ้ที่ไหนได้ เออสว่างได้ <laughs> มันเป็นความสว่างที่ นะก็คือ สว่างเพราะอะไรนะสว่างอะไรที่มัน มันเกิดเข้ามาทำให้ใจเราสว่าง สว่างในความมืด หรือมืด แล้วทำให้เกิดความสว่าง แต่ในความสว่างนั้นน่ะ พุทธเจ้าบอกว่าคนที่เป็น โมหะเนี่ย คนที่เป็นผู้ที่หลงเนี่ย ผู้ที่ไร้ปัญญา ก็เหมือนกับโคถึก ที่ เหยียบย่ำเข้าไปในกองไฟ ที่ให้แสงสว่าง ก็คือไปเหยียบย่ำเลยแล้วก็ อันมืดอะ กองไฟตั้งอยู่ตรงนั้นอะสว่างโล่อยู่ตรงนั้นอะแต่โคถึก <laughs> จากที่ไหน จากคือใครโคถึกไม่ใช่เป็นงัวเป็นควาย แต่อาจจะเป็นคน ที่โมหะที่ไม่รู้เลยก็เหยียบย่ำเป็นบนกองไฟ ที่ให้แสงสว่างกับตัวเองนั่นแหละ ก็จะมีเมื่อกี้ฟังธรรม เฮ้ยทำไม เอ่อปฏิเสธหรือว่าเรามาเป็นผู้ที่ เอ่อ มาทำให้เอ่อมากินมังสวิรัติแล้วจะไม่ให้ทำให้ประชาชนให้ชาวบ้านเขาลำบากหรือ โอ้อันนี้ก็บอกว่า บอกว่ามามาทำเนี่ยจะลำบากหรือ ไม่ลำบากหรอก เพราะท่านก็ตอบทันทีว่า ข้าวก็เป็น มังสวิรัติแต่ถ้าเป็นไข่ เมื่อก่อนก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะไข่มันก็เป็น มันก็ไม่มีชีวิตเนี่ยมันก็ยังไม่มีชีวิต แต่ มันเป็นต้น เหตุของชีวิตมันต้นกำเนิดของชีวิตนะ ไข่นี่มันเป็นต้นกำเนิดของชีวิตแต่เรายังรู้สึกเลยว่าเอ้ยมันไม่มีตัวเลย มันมีแต่ เอ่อมีแต่วุ้นๆอะไรพวกเนี้ย มันยังไม่เป็นตัวเลยเราจะไปฆ่าอะไรเรา มันก็ยังไม่มีเวทนายังไม่มีความรู้สึกแล้วเราจะไปฆ่าแต่มันเป็นต้นกำเนิดของ ชีวิต นั้นถ้าเราไปกินเนี่ยเราก็ไปกิน ฉะนั้นก็คือถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยลึกซึ้ง การกินมังสวิรัติเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย เพียงแต่แล้วว่าเออแม้แต่ถึงขนาดหนึ่งบอกว่าถ้าไม่มีจริงๆเนี่ย ก็เคลียร์ออกไปสิ <laughs> อาตมาไม่เคยนะเอ้ยเคยอยู่เหมือนกัน เคยอยู่เหมือนกันเจเคลียร์ แต่ถ้ามันสับซอยมา <laughs> เราจะเคลียร์ไหวไหมเนี่ย ถ้ามันซอยมาเป็นไอ้เหมือนกับทำลาบเลยเดี๋ยววันนี้จะเจอลาบ แล้วเป็นลาบที่เราไม่ต้องเคลียร์ เป็นลาบที่เราไม่ต้องเคลียร์เอาผักเอาเนื้อออกจากผัก เอาเนื้อออกจาก เอ่อถั่วอะไรพวกนี้เราก็เอาผักเอาถั่วเอาเต้าหู้หรือว่าเอาเห็ด มาทำเลย เราไม่ต้องไปเคลียร์ให้ยากเลย แต่เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าเอ้าก็ไปยากอะไร ก็เห็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน่ะ แล้วก็เขี่ยหยิบลูกชิ้นออกไป <laughs> ก็หยิบลูกชิ้นออกไปแล้วก็ก็กิน เส้น กินผักนิดๆอะไรเงี้ยกินเส้นกินเอ่อน้ำเอ่อน้ำอะไรน้ำปรุงรสอะไรพวกนี้เราก็กินประมาณนั้น แต่ว่าเราใจของเราเป็นยังไง ทำไมต้องเขี่ยออกโอ้โหสมัยก่อนนี่รีบคว้ามาเลย นะ นั่นก็เดี๋ยว การได้ฟังธรรมที่ว่าเนี่ยก็คือเรา จะต้องมานะ จับประเด็นในแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งทำไมต้องสอนเด็ก และสอนเด็กที่จะให้เขาเสียสละอะไรพวกนี้ ทำยังไงจะให้เขาเกิดความรู้สึกเสียสละไม่เอาเปรียบ ให้เขารู้จักการให้ทานรู้จักการให้ รู้จักการที่ เสียสละรู้จักผี พอพูดถึงผีแล้ว โอ้โหเด็กเมื่อก่อนนี้ <laughs> มันมีทั้งสองส่วน ใจก็ต้องใจหนึ่งก็อยาก จะรู้อยากจะฟังใจหนึ่งก็ โอ้ย ฟังแล้วเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเกิดจะนอนไม่หลับอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดินไปผ่านไอ้ แถว <laughs> ห่วงซุยเดินผ่านเมนแค่เนี้ย ไอ้ฟังมาเมื่อกี้ เอ๊ะก็จบแล้วนะ ฟังเล่าไปบอกว่าโอ้โหผี อันนั้นมันผีหลอก แต่ลองให้ไปนอนจริงๆเนี่ยเอาก็ไหนบอกว่าผีหลอกอะ ใครไปกล้าไหม ก็ไหนบอกว่าท่านที่ฟังเข้าใจเข้าใจว่าผีหลอกผีหลอก เดี๋ยวจะให้แต่ละคนแต่ละคนเดี๋ยวจะในพรรษาเนี้ยจะให้ฝึก เดี๋ยวจะจัดทำกวาดให้เอี่ยมเรียวไอ้ที่ศาลาไว้ศพ ให้พิสูจน์กันแต่ละคนแต่ละคนว่าจริงไหม ฟังธรรมแล้วทำได้จริงไหม แต่ไม่ได้ให้ไปนอนในไอ้ ไอ้นั่นนะเออ ไม่ไอ้เมนหรือว่า <laughs> เออไม่ได้ไปนอนในเมนไม่ได้ไปนอนในเมน เขาเรียกว่าเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นเตาเผาอะทั้งนอกเขาบอกว่าเตาเผาใช่ไหมโอ้นอนนั่นลำบาก แต่มีบางคนที่เขากล้าไปนอน เออ เออเนี่ยก็คือ เข้าไปนอนในในในเมนใน ในเตาเผา นอนแล้วก็กางกลดแล้วก็หลับ หลับสบายเพราะว่า ความรู้สึกว่าเออพิสูจน์ เหตุที่จะเข้าไปนอนตรงนั้นก็เพราะว่าต้องการไปพิสูจน์ พิสูจน์ใจ มีบางรูปเข้าไปเลยนะเข้าไป แหมรู้สึกว่า เดี๋ยวฟังแล้วมันจะต้องไป ทำให้ได้ ก็ไปนอนอยู่ที่ป่าช้าที่ศีรษะอโศก นอนเข้าไปแล้วก็ สักพักนอนไปเออก็หลับใจมันก็ยัง <laughs> ก็ยังยังไม่หมดทีเดียวนะ นอนหลับหลับไปแล้วเดี๋ยวมันดัง มันก็มีอะไรปุ้งปังปุ้งปัง มันมีอะไรมัน วิ่งไปไป เดี๋ยวก็ตรงนั้นเดี๋ยวก็มีดังกอแคกอแคกอแคก อ๋อไปดูแล้วปลวก อ๋อหนู อ๋อพ่อครูบอกว่า ถ้ากลัวอะไรเนี่ย ก็เลย ถ้าเรากลัวอะไรเนี่ย เราเข้าไปเลย เข้าไปหาสิ่งนั้นเลย กล้าไหมเดินเข้าไปหาสิ่งนั้นเลย แล้วบอกว่า แล้วจะรู้ ก็คือถ้าทำเป็นอะไรเงี้ยดูมัน เอ่อตะคุ่มตะคุ่ม หรือว่ามันโยกไปโยกมาหรือว่ามันมีอะไรที่ เอ่อ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> เอ่อ เอ่อแต่เมื่อกี้ก็มีเสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอ๋อเอ๊ะทำไมไปอยู่หลังคาได้ <laughs> มันขึ้นไปอยู่หลังคาอ๋อ เขาไปคุยกันเป็นเพื่อนกัน เขาเจอกันเขาก็ทักทายกัน แล้วก็ปรากฏว่าเออมีคนหนึ่งที่ ก็แววไวนะอาตมาว่า แววไวถ้าอาตมาก็ใจหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ใจหนึ่งก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมี น้ำเขาบอกว่าเขาไม่ชอบน้ำ แมวเขาไม่ถูกกับน้ำ ไม่ถูกกับน้องน้ำ พอเจอน้ำน้ำแล้วก็ วิ่งจูดเลยโอ้โหมันทำไม กลัวกันได้มันมีอุปทานอะไรหรือเปล่า อ๋อก็กลัวขนจะเปียกหรือเปล่า มีอุปทานหรือเปล่า ทั้งๆที่เจอน้ำแล้วมันก็เป็น มันก็ทำให้ ชุ่มชื่น อ่าจิตใจก็ชุ่มชื่นได้ แต่ไอ้ถ้างัวควายไอ้งัวไอ้ควายเนี่ยมันเจอน้ำแล้วโอ้โหดีใจหรือช้างเจอน้ำแล้ว ชอบมาก อ่าแต่ว่าแมวก็ไม่ชอบเออก็มีคนที่แบบไว ปุ๊บขวาขันมา <laughs> ทำท่าจะลาดพอโยนขึ้นไปที่ไหนได้ หลุดมือเต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยอมก็คืออ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะ <laughs> เป็นไงก็คือลาดไปสาดไปโดนก็เออโดนแมวสัก สี่ห้าหยดแล้วโดนตัวเองสักหนึ่งครึ่งขันอะไรพวกเนี้ย <laughs> เพราะมันสูงไง แต่ก็มีเอ่อผู้เข้าไปช่วยอ๋อ ก็คว้าเอ่อคว้าไม้ไปเลยเขย่านิดหนึ่งส่งสัญญาณหนึ่ง อ่ะเออ เนี่ยก็คือถ้าเราส่งสัญญาณถ้า อะไรไม่ดี ก็ส่งสัญญาณเราไม่ได้ไปทำร้ายอะไรเลย แต่ส่งสัญญาณว่าตรงนี้มันไม่ควรนะ ไม่ควรจะมา เนี่ยโมโหแสดงอารมณ์หงุดหงิดใส่กันตรงนี้ เนี่ยใครจะมาแสดงอารมณ์หงุดหงิดอะไร แถวแถวตรงเนี้ย ใครใครเอาชามฉันไปไหนใครเอาข่าฉันไปไหนเขาเอาเอ่อ ขิงฉันหั่นไว้ตรงนี้แล้วหอมฉันแกะไว้ตรงนี้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยถ้ามันยังไม่มี ยังไม่เกิดอ่ะเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องเนี้ย เนี่ยแมวมันก็บอกตรงนี้มันที่ของฉันนะ เนี่ยเองอย่ามาเหยียบนะเดี๋ยวหมาเหมือนกันหมาที่อยู่ข้างๆนะแต่วินัยเดี๋ยวก็มาแล้ว พอไอ้ตัวไหนที่มันแปลกหน้ามาเนี่ยพาออกมาเลย เองไม่รู้หรอว่าตรงนี้ ที่ของใคร มันก็ไปเลยนะไล่เออขับไล่เลย ก็คือนี่แหละก็คือเขายึดเขาอะไร แต่ถ้าเราเข้าใจว่าเอออย่ามา อย่ามาสเปะสปะไง ถ้าเป็นหมาที่อยู่ข้างวัดก็นั่นแหละก็ไปอยู่ท้ายวัด ไปอยู่แถวโรงขยะตรงนั้นอ่ะก็ไปซุกแล้วก็ไม่มีใครว่าเออเองก็เป็นหมาเฝ้าวัด นี่จริงหรือเปล่าหมาเฝ้าวัด จะเฝ้าให้จริงหรือเปล่าอ๋อหมาหมามาอาศัย <laughs> นอนวัด ก็นอนข้างนอกมันเปียก ก็เราได้อาศัยอาศัยว่าเออได้ร่มแล้วก็ดีมากเลยนะ เข้าใจอ่ะเออมามาอาศัยพอเราจะไปทำอะไรหน่อยเขาค่อยๆเดินหางลูบหางลูบเดินออกไปค่อยๆเดินพากันชวนออกไป เออเดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขา มีภารกิจก็จะต้อง ทำงานตรงนั้นตรงนี้ เออเขาก็หางลู่ออกไปค่อยๆเดิน เออเป็นไปได้ เนี่ย ทำยังไงจะให้เป็นความรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าถ้าเรา ทำแล้วเออ เราก็ดูตัวอย่างหมาไม่ได้เป็น ทำอะไรไม่ได้นะไม่นั่นนะแต่ในบางเรื่องเราก็ต้อง แยกเขี้ยวใส่ถ้า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่ามันจะมาทำร้ายกันเราก็มีเขี้ยวที่จะแยกใส่กิเลส แต่เนี่ยผีข้างนอกเนี่ยโอ้โหเรา หวาดกลัวมากเลยแต่ผีในใจเนี่ยเราไป ทีไรทีไรก็เดี๋ยวเอาข้าวต้มไปเลี้ยงไปกินกัน พาไปกินของอร่อยกันของแซ่บกันเมื่อวานท่านได้ดาวก็บอกว่าโอ้ยของ เดี๋ยวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วเอ้ยทำไม ทำไมรู้สึกเลี้ยง <laughs> ชอบเลี้ยงอะไรเงี้ยแต่ว่าอาตมาว่าแต่ถ้าเลี้ยงเลี้ยงแล้ว ใจเราไม่ไม่ไปยึดอะไรพวกเนี้ยถ้าเราเลี้ยงแล้วโอ้ยกินก็ได้ไม่กินก็ได้แต่มันก็ได้พิสูจน์เหมือนกันนะ กินนิดนึงเออดีไม่ดียกให้คนอื่น เอออันไหนลองดูพิสูจน์เดี๋ยววันนี้จะมีลาบ ไม่รู้ไอ้นั่นจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย เอ่อต้มยวนต้มยวนเพราะเจ้าเดิมเจ้าเดิม พอได้ยินว่าโอ้ยสมภารฉันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวจะตามต้มมาใหม่ มีอยู่เจ้าหนึ่งนะอาตมาก็ถามเฉยๆว่าใครทำเนี่ยโอ้โหทำ ทำแล้วมันมันได้เอ่อมันมีคุณภาพ ทำแล้วมันมีคุณภาพดีอ่ะมันเข้มข้นมันไม่ได้ทำเพื่อที่จะขายแบบหลอกคนน่ะ ไม่ได้ทำเพื่อขายหลอกคนแต่ให้คนได้กินแล้ว มีคุณภาพดี พอบอกแค่เนี้ย มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็มาแล้วว่ามึงฉันไม่ได้ทำหรอกถ้าบอกว่าถ้าทำเองเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ เป็นคนที่ไม่ได้ธรรมดาเลยนะเป็นคนที่ทำแล้ว ได้สาระได้เนื้อหา ได้คุณค่า ทำแล้วให้มันถึงทำให้มันมีคุณค่าแต่อย่าทำให้เป็นความรู้สึกว่า คนที่กินไปแล้วกินเข้าไปแล้วจุกเสียดกินเข้าไปแล้วปวด กินเข้าไปแล้วถ่ายไม่ออกอะไรพวกเนี้ย กินเข้าไปแล้วโอ้โห เมาอะไรพวกเนี้ย อย่างนี้ไม่ควรละ เมาไม่ไม่ไม่ได้เดินเซนะแต่มันเมาแล้วก็คือ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ไหมพรุ่งนี้จะมีอีกไหมพรุ่งนี้จะ เท่านี้ไหมอะไรพวกเนี้ยถ้าไม่เท่านะเดี๋ยวจะหนักเลย เนี่ยก็คือไปไปเสริมไปเติม นะถ้าคนที่เมาแล้ว วันนี้ได้เป๊กหนึ่งสองเป๊กเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเป๊กหนึ่งหรือขาดไปหรือครึ่งเป๊กเนี่ยเอาเรื่องเลย โอ้โหทำไมน้อยจังเลยทำไมน้อยจังเลยทำไม ขี้เหนียวจังเลยขี้เหนียวจังเลย แต่ถ้าคนไม่ไปติดไม่ไปยึดแล้วเนี่ย ยังไงยังไงนิด มันก็อยู่ได้ แต่ถ้าคนติดเนี่ยทำให้คนติดเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกว่า มันจะยากแล้วมันต้องเติมอีกนิดต้องเติมอีกนิดมันจะเติมไม่รู้จบไม่รู้จบเหมือนกัน นั่นก็ถ้าเรารู้จบ เราก็ไปดับที่เหตุก็แล้วกัน อะไรที่เกิดแต่เหตุเราก็ไปดับเหตุแห่งกรรมนั้นอ่ะเจริญธรรมทุกๆคน